สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนภาษาไทยป หนึ่ง โดยครูจ๋า วันนี้เราจะมาอ่านบทอ่านบทที่สาม เรื่องเพื่อนกันในหน้า ยี่สิบห้า นะคะ เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ เพื่อนกัน ภูผาพาใบโบก ใบบัวไปหาเด็กๆ เด็กๆดูภูผา เด็กๆดูลูกช้าง เด็กๆดีใจ เรียกใบโบก เด็กๆดีใจ เรียกใบบัว ไก่จ้องเพื่อนช้าง ตัวโต ลูกช้างชูงวง ร้องแอ๊กแอ๊ก ภูผาดีใจ เรามาเป็นเพื่อนกัน เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาอ่านในหน้า ยี่สิบหก ต่ออีกนิดนึงนะคะ อ่านเลขไทย หก อ่านว่าหก หอโอกอหก เจ็ด อ่านว่าเจ็ด จอเอดอเจ็ด แปด อ่านว่าแปด ปอแอดอแปด เก้า อ่านว่าเก้า กอเอาเกาเกาไม่โทเก้า สิบ อ่านว่าสิบ สออิบอสิบ วันนี้อ่านจบแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมอ่านทบทวนอีกครั้ง แล้วกลับมาพบกับคุณครูจ๋าได้ใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ